สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็น Work from Home ครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 12 พฤศจิกายน
ครับ
2564 ก็อยู่กับเรา 3 คนนะครับ ผมขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์บอสเจาะลึกเชลซีครับ
และกันโตน่าล่าข่าวแมนยูครับ
กลับมาติดตามเรื่องราวของฟุตบอลต่างประเทศนะครับ อย่างที่พูดสัญญากันเอาไว้นะ ก็เมื่อไหร่ก็ตามครับที่แอสตันวิลล่าประกาศแต่งตั้งสตีเฟนเจอราร์ดเข้ารับตำแหน่งผู้จัดการทีมคนใหม่
อืม
เราก็จะมาพูดคุยกันนะครับ วันนี้เราเอาเรื่องนี้มาฝากนะ ดูได้ทุกทีมครับ โดยเฉพาะแฟนลิเวอร์พูลคนไหนที่ให้กำลังใจเจอราร์ดนะครับ เราจะพูดถึงแท็กติกนะ
ครับ
แล้วก็จุดแข็งของเจอราร์ดเนี่ยคืออะไร วิลล่าตอนนี้มีปัญหาด้านไหนที่เจอราร์ดเข้ามาแล้วจำเป็นจะต้องเร่งแก้ไขหรือเปล่า เดี๋ยวเราค่อยๆไล่เรียงกันไปทีละข้อเลยนะครับ
อืม
ก็ก่อนเริ่มเนื้อหาครับ ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ก่อน
ครับ
น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาครับ จากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับ นี่อย่าลืมเติมความสดชื่นด้วยน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะครับ โอ้สุดยอด
ขอคำว่าเจอราร์ด
แร่ตาชา เจอราร์ด เย้ วู
โอ้
Let's go เจอราร์ด
มันต้องอย่างนี้
อันนี้ไม่ทราบว่าคืออะไรครับ
ตื่นเต้นเห็นตำนานกลับพรีเมียร์ลีกไง
ครับผมแล้วก็ฝากธนาคารกสิกรไทยด้วยนะครับ
อืม
กับบริการโอนเงินต่างประเทศผ่านแอป K Plus ครับ ก็สะดวกไม่ต้องเดินทางไปสาขาไม่ต้องใช้เอกสารเพิ่มนะครับ โอนผ่านมือถือได้เลย ปลายทางได้รับเงินรวดเร็วครับ ไม่เกิน 3 วันทำการนะ ขึ้นอยู่กับประเทศแล้วก็ธนาคารปลายทาง ค่าธรรมเนียมถูกนะครับ
อืม
250 บาทต่อรายการสำหรับสกุลทั่วไป แล้วก็เงินเยนครับ โอนไปญี่ปุ่น 1,288 บาทต่อรายการถือว่าถูกมากๆสำหรับการโอนในแบบที่ปลายทางได้รับเงินเต็มจำนวนนะครับ เปิดให้โอนแล้ว 13 สกุลเงินหลักครับ ดอลลาร์สหรัฐ ปอนด์ ยูโร เงินเยน เงินวอน ดอลลาร์สิงคโปร์ ออสเตรเลีย ฮ่องกง และอื่นๆ ติดต่อสอบถามได้ที่ www.kasikornbank.com หรือว่าใน LINE Official Account ของ KBank Live ก็ได้เช่นเดียวกันครับ
ครับ
เอาละครับมาเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะ ก็เจอราร์ดเนี่ยเข้ามาคุมวิลล่านะครับ แทนที่ของดีนสมิธนะที่ผลงานแย่ครับ แพ้มา 5 นัดติดต่อกัน แล้วก็โดนปลดออกจากตำแหน่งในที่สุด จริงๆวิลล่าในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาพวกเขาก็ยกระดับทีมนะขึ้นมาสามารถต่อกรกับ ทีมต่างๆในพรีเมียร์ลีกได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ
อืม
แต่ว่าผลงานเนี่ยมันก็ยังเป็นมาไม่เป็นไปตามเป้านะก็เลยทำการเลือกครับเป็นเจอราร์ดที่แสดงให้เห็นมาแล้วนะกับการไปคุมทีมกลาสโกว์เรนเจอร์ความสำเร็จของเจอราร์ดในฐานะกุนซือครับก็เริ่มต้นจากลิเวอร์พูลรุ่นอายุไม่เกิน
ครับ
18 ปีฤดูกาล 2017 ถึง 2018 ตอนนั้นเนี่ยพาทีมเก็บชัยชนะ 16 จาก 27 นัด แล้วก็ไปรับงานคุมทีมกลาสโกว์เรนเจอร์อย่างเต็มตัวนะครับในฤดูกาล 2018 2019 ทำทีมเนี่ยจบด้วยการเป็นรองแชมป์ครับแพ้กลาสโกว์เซลติกไป 9 แต้ม ฤดูกาลต่อมาครับก็พาเรนเจอร์เนี่ยจบอันดับ
อืม
2 เหมือนเดิมนะ จนกระทั่งฤดูกาลที่แล้วครับโอ้โหพาเรนเจอร์พังงาดคว้าแชมป์ลีกได้เป็นสมัยแรกครับในรอบ
อืม
10 ปีซึ่งไม่ง่ายเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้ครับมหาอำนาจอย่างเซลติกเนี่ยโอ้โห ได้แชมป์ลีกเนี่ยติดต่อกันมา 9 ปีแล้วนะครับแล้วเรนเจอร์เองเนี่ยโอ้โหก็เจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากถึงขนาด
ครับ
เคยตกชั้นลงไปด้วยนะกว่าจะสร้างทีมขึ้นมาได้เนี่ยนะก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับก็ซีซั่นก่อนคุมเรนเจอร์38
ใช่
นัดชนะ 32 เสมอ 6 และไม่แพ้ใครเลยนี่คือสถิติที่ยอดเยี่ยมนะครับส่วน
อืม
win rate เนี่ยเปอร์เซ็นต์การชนะตลอดอาชีพการคุมทีมอันนี้เป็นกราฟิกจาก BBC นะครับที่เขาทำเอามาให้นะก็เราจะเห็นได้ว่าเจอราร์ดเนี่ยคุมทีมไปทั้งหมด 193 นัดครับชนะ 125 คิดเป็น 64.8% เสมอ 42 แพ้ 26 แล้วก็ได้แชมป์มา 1 รายการนะครับ
อืม
อืม
ซึ่ง ถ้าพูดถึงรางวัลส่วนตัวเนี่ยโอ้โหมีเยอะนะกุนซือยอดเยี่ยมแห่งปีของ Scottish Premiership ทุกสถาบันครับไม่ว่าจะเป็นของสมาคมนักข่าวนะหรือว่าสมาคมนักเตะอาชีพส่วนผลงานของฤดูกาล นี้นะแม้ว่าในรายการยุโรปเนี่ยจะไม่ค่อยดีนะครับก็ตกจาก UCL เนี่ยลงมาเล่นในยูโรปาแล้วก็ดูแล้วเนี่ยน่าจะล่วงจากยูโรปาไปเล่นในคอนเฟอเรนซ์ลีกด้วยแต่ว่าผล
อืม
อืม
งานในเกมลีกเนี่ยยังนำเป็นจ่าฝูงนะครับฟอร์ม 13 นัดชนะ 9 เสมอ 3 แล้วก็แพ้แค่นัดเดียวนี่ถือว่าก็เริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างสวยงามแต่ว่าก็เลือกที่จะลาเรนเจอร์นะเพื่อมาคุมวิลล่าแทนนั่นเองครับผม
อืม แต่ผลงานกับเรนเจอร์นี่ดูจับต้องได้อยู่เหมือนกันนะ
ครับ
เพราะว่ามันดีขึ้นเป็นลำดับเป็นลำดับจริงๆ จนกระทั่งคว้าแชมป์เมื่อซีซั่นที่แล้วสำหรับเจอราร์ดนะครับ
ใช่
ทีนี้ครับ คำถามที่น่าสนใจที่สุดก็คือเจอราร์ด แท็กติกของเขาเป็นยังไงเล่นแบบไหนอ่ะอันนี้เรามีคำตอบมาฝากกันนะครับก็สำหรับแผนการเล่นเนี่ยขอบคุณข้อมูลจากช่อง YouTube Tifo Football ด้วยนะครับเขาให้ข้อมูลบอกว่าฤดูกาลแรกตอนที่เจอราร์ดไปคุมเรนเจอร์สเนี่ยเล่น 4-3-3 นะครับแบบใช้ปีก2ข้างแต่ปีต่อมาปรับมาเล่นเป็น 4-2-3-1 ซึ่งก็ดีขึ้นแต่เจอปัญหาที่เวลาเจอคู่ต่อสู้รับลึกมักจะเจาะไม่ค่อยเข้าจนกระทั่งมาลงตัวกับแผน 4-3-3 เวอร์ชั่นที่ไม่ได้เป็นปีกธรรมชาติขนาดนั้นยืนกันค่อนข้างแคบนะครับซึ่งจากปีกที่ยืนด้านข้างชิดเส้นเนี่ยหุบเข้ามาตรงกลางเล่นเหมือนเป็นเบอร์12คนจะมองเป็น 4-3-3 ก็ได้จะมองเป็น
อืม
4-3-2-1 ก็ได้นะครับคนที่ได้เป็นกองหน้าตรงกลางคืออัลเฟรโด โมเรลอสนะครับฤดูกาลที่แล้วยิงไป12ประตู4แอสซิสต์ส่วนตัวเก่งอย่างไรอันเคนนะครับคนนี้แต่ก่อนเป็นปีกจ๋าเลยนะปีกซ้ายแต่ปีที่แล้วอ่ะขยับเข้ามายืนตรงกลางเป็นปีกซ้าย กึ่ง playmaker นะครับยิงไป12แอสซิสต์ไป9นะครับผลงานดีแล้วก็อีกคนนึงครับยานิสฮาจีนะครับคนนี้เล่นเป็น
โอ้
playmaker เยื้องๆทางขวายิงไป7แอสซิสต์ไป11แล้วก็มีตัวทีเด็ดที่คอยลงมาเปลี่ยนเกมอย่างเช่นเคมารูเฟ่คนนี้ยิงไป14เลยนะครับแล้วก็ทำไป 3แอสซิสต์เรียกว่าตัวรุกของ
อืม
Glasgow Rangers เนี่ยโหดมากกับแผน 4-3-3 ของสตีเวนเจอราร์ด ช่อง YouTube Tifo Football บอกว่าวิธีการเข้าทำจะเน้นเจาะตรงกลางสนามเป็นหลักนะครับยืนกันประชิดเลยของ3ตัวรุกเนี่ยแล้วก็จะไม่ไปค้ำในกรอบเขตโทษมากเกินไปเน้นดึงตัวประกบนะครับพอดึงตัวประกบให้หลุดจากพื้นที่ได้ค่อยโจมตีตอนที่คู่ต่อสู้หลุดจากตำแหน่งแต่เบื้องต้นก็คือ
ครับ
4-3-3 หรือว่า 4-3-2-1 ซึ่ง กับวิลล่าเดี๋ยวต้องมารอดูว่าเขาจะเล่นแผนนี้หรือเปล่า
อืม
นะฮะซึ่งพอเป็นแบบนี้อย่างที่บอกไปหลายคนอาจจะสงสัยว่าถ้าเกิด เล่นแบบใช้ปีกธรรมชาติแล้วยืนกันแคบเนี่ยเกมด้านข้างมันจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่า2คนที่เป็นปีกจะหุบเข้ามาตรงกลางเขาเยอะ ซึ่งฝั่งของเทเลกราฟก็บอกว่าการเล่นริมเส้นของสตีเฟนเจอราร์ดกับเรนเจอร์สเนี่ยก็ถือว่าโหดเหมือนกันนะครับโดยที่พวกเขาบอกว่าฟูลแบ็กในแผนของเจอราร์ดจะเล่นเหมือนเป็นวิงแบ็ก คอยเล่นแบบเกมรุกสุดตัวเหมือนกันตอนที่ไรอันเคนกับฮาจี้2คนเมื่อสักครู่นี้หุบเข้ามายืนกลางสนามนะครับนี่ปีกบีบเข้ามาวิงแบ็กก็พุ่งทะยานขึ้นมาจากริมเส้นเลยนะครับ
ครับ ใช่
สถิติบอกว่าเจมส์ทาเวอร์เนียครับแบ็คขวาของเรนเจอร์สโหดมากนะครับทำไปทั้งหมดแล้ว12ประตูกับ9แอสซิสต์นะครับเป็นนักเตะที่ได้เรตติ้งเยอะที่สุดของเรนเจอร์สฤดูกาลก่อนด้วยคือเล่นเป็นตัวรุกเลยหรือว่าถ้าเกิดเป็นฝั่งกลับซ้ายก็จะเป็นบอน่าบาริซิชนะครับไม่ธรรมดาเหมือนกันทำไปทั้งหมดเนี่ย1ประตูกับ6แอสซิสต์แต่เกมส่วนใหญ่จะไปขึ้นตรงฝั่งขวานะครับที่สถิติจะโหดหน่อย
อืม
สาเหตุที่แอสซิสต์เยอะขนาดนี้มาจาก 3 เหตุผลนะครับที่สื่อเขายกมาก็คือ 1 แท็กติกของเจอราร์ดปั้นฟูลแบ็กแบบเต็มตัวนะครับปลุกกระหน่ำให้มันทะลุทะลวงไปเลย
อืม
เรื่องที่ 2 ครับบาริซิชมีสถิติครอสบอลเกิน 200 ครั้งในฤดูกาลที่แล้ว ขณะที่ชาเวอร์เนียครับก็ทำไปเกือบ
อืม
200 ครั้งเหมือนกัน คือครอสบอลกันอุตลุดมากสำหรับวิงแบ็ก2ฝั่ง ข้อที่ 3 ครับครอสเยอะ ก็เรื่องหนึ่งแต่ที่สำคัญคือครอสแม่นด้วยนะครับ เพราะว่า
อืม
ทาเวอร์เนียเนี่ยมีค่าสถิติ expected assist 9 ครั้ง ส่วนบาริซิชทำไป
โอ้
7 ครั้ง ซึ่งก็ถือว่าเยอะ ด้วยตัวเลขทั้งคู่เลยนะครับ นี่ไม่แปลกว่าทำไมเวลาปีกธรรมชาติหุบเข้ามาวิงแบ็กยังทะลุทะลวงกันได้สุดมันอยู่เหมือนเดิม
อืม
อืม
ก็ต้องมารอดูครับว่าวิลล่าเนี่ยมีนักเตะในคุณสมบัติเดียวกับที่เจอราร์ดใช้หรือเปล่านะคือบางทีการเปลี่ยนกลุ่มกำลัง แผนเนี่ยอาจจะยึดแผนเดิมได้แต่วิธีการเล่นอาจจะต้องปรับเปลี่ยนให้มันสอดคล้องกับกลุ่มผู้เล่นที่มีอยู่ อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นการบ้านที่เจอราร์ดต้องทำ
คือถ้าสรุปเนี่ยเรื่องของเกมรุกเจอราร์ดเหมือนบุก5คนกับการคุมเรนเจอร์สนะครับก็คือ3กองหน้า3ตัวแล้วก็มีฟูลแบ็กที่บุกเหมือนเป็นวิงแบ็กอีกถูกไหมครับ
อืม อืม อืม
2ฟูลแบ็กกับ3กองหน้ารวมกันแล้วเป็น5ตัวหลักๆที่ขึ้นเกมรุกถือว่าเป็นบอลบุกเหมือนกันสำหรับสตีวี่จี
อืมพอเห็นระบบแบบนี้แล้วเสียดายเหมือนกันนะว่าถ้าเกิดมีแจ็คกรีลิชอยู่นี่น่าจะเป็นยังไง
ซึ่งถ้าเป็น ครับ เออใช่
<chuckles>
ส่วนวิงแบ็กของวิลล่าที่มีตอนนี้ที่เป็นตัวหลักก็คือแมตตี้แคชกับแมตต์ทาร์เก็ตนะครับ ซึ่งก็จริงๆก็บุกดีทั้งคู่เหมือนกัน
อืม ครับผม
ครับผม ทีนี้เรื่องของเกมรับครับสื่อเขาก็บอกว่าจริงๆของเจอราร์ดเนี่ยนะมีวิธีการเล่นให้ลูกทีมเนี่ยมีเกมรับที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับก็ฤดูกาลก่อนเนี่ยเสียประตูน้อยเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้พวกเขาเป็นแชมป์นะครับก็ไม่ได้รับคำชื่นชมแค่เกมรุกอย่างเดียวแต่ว่าเรื่องเกมรับเนี่ยก็ทำได้ดีด้วยนะครับซึ่งการที่พวกเขาทำสถิติไร้พ่ายในปีที่เป็นแชมป์เนี่ยโอ้โหมันก็เป็น เหมือนกับคำตอบออกมาแล้วเรื่องที่จำนวนประตูนะที่เสียก่อนเนี่ยก็ปีก่อนเจอราร์ดเข้ามาคุมทีมเสียไป50ลูกอันนี้คือก่อนที่จะเข้ามาแต่ว่าพอที่เข้ามาในปีแรกครับเจอราร์ดทำทีมเนี่ยเสียแค่27ลูกนะปีต่อมาเสีย19ลูกครับน้อยลงมาอีกแล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยเสียแค่13ลูกจาก 38นัด
อืม โอ้โห
คือมีพัฒนาการในทุกๆปีเลยนะครับน้อยลงน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆการโดนคู่แข่งยิงตรงกรอบก็น้อยครับคือไม่ค่อยเปิดพื้นที่ให้กับฝั่งตรงข้ามได้ส่องสักเท่าไหร่นะครับปีก่อนมาคุมเนี่ยโอ้โหโดนส่องไปถึง140ครั้ง
ครับ
พอปีที่เข้ามาปีแรกครับ27ครั้ง นะปีต่อมา 19 ครั้งนะครับแล้วก็ปีที่แล้วเนี่ย 23 ครั้งโอ้โหซึ่งเป็นคนละเรื่องกันเลยนะคือให้ลูกทีมเนี่ยครองพื้นที่ปิดพื้นที่ให้คู่แข่งเนี่ยยิงประตูได้น้อยมากๆนะครับ
ครับ
อืม
แล้วก็เทเลกราฟเนี่ยบอกว่าทริคของเจอราร์ดครับคือการเล่นเกมรับที่ดีไม่จำเป็นจะต้องยืนกันลึกแต่ว่าเน้นยืนกันเป็นระบบแล้วก็อาศัยการเล่นที่แคบของแท็กติกนะครับในการปิดพื้นที่
ครับ
กลางสนามแทนอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ได้รับการยกย่องจากสื่อเช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับอันนี้คือภาพรวมของเจอราร์ดกับการเป็นกุนซือเรนเจอร์ส
อืม
ว่าเป็นยังไงจุดเด่นจุดด้อยเป็นยังไงทีนี้เรามาคุยกันที่เรื่องของปัจจุบันกันบ้างดีกว่าก็คือพอคุมแอสตันวิลล่าแล้วเขาต้องแก้ตรงไหนกันบ้างนะครับผลงานวิลล่าเหมือนที่บอกไปครับช่วงก่อนที่ดีนสมิธจะโดนปลดเนี่ยแย่มากนะครับแพ้มาแบบรัวๆเลยนะครับแย่ทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงมีโอกาสตกชั้นได้เหมือนกันนะครับสถิติจากทาง Sky Sport ครับดูตามนี้เลยครับเอาอันแรกนะ expected goal ก็คือจำนวนที่คาดว่าจะเป็นประตูเนี่ยวิลล่าเพิ่งทำช็อตแบบนี้ได้ 12.16 ครั้งซึ่งอยู่อันดับ 14 ของพรีเมียร์ลีกเลยครับเกมรุกแย่มากนะครับ
อืม
อืม
แล้วก็ chance created นะครับอันนี้ 89 ครั้งเป็นอันดับ 17 ของพรีเมียร์ลีกก็แย่มากเหมือนกันคือเกมรุกสร้างโอกาสได้น้อยจนทำให้โอกาสยิงจ่อๆก็น้อยตามไปด้วยนะครับในทางกลับกันนะครับเรื่องโดนเขาล่อเป้าเนี่ยนะครับโดนเขายิงเนี่ย160 ครั้งเป็นอันดับ 5 ของลีกอันนี้ยิ่งน้อยยิ่งไม่ดีนะครับเพราะนั่นหมายความว่า ถ้าเกิดคุณอยู่อันดับน้อยหมายความว่าคุณเนี่ยโดนเขายิงเยอะถูกไหมครับ
อืม
ครับ
ทีมที่อยู่อันดับโดนคู่แข่งล่อเป้าเป็นอันดับท้ายๆนั่นหมายความว่าคุณเกมรับดีแต่พอคุณอยู่อันดับ 5 ถ้าเกิดคิดอีกมุมกลับกันก็คือเกมรับคุณแย่เป็นอันดับ 15 ของพรีเมียร์ลีกเลยก็ว่าได้นะครับ
อืม
ส่วนเรื่องของการผ่านบอลแม่นยำเนี่ยก็ไม่ดีครับ 77.1% อันนี้ก็อยู่อันดับ 15 ของพรีเมียร์ลีกการเข้าปะทะความแม่นยำต่างๆนะครับ155 ครั้งเข้าปะทะสำเร็จเป็นอันดับ 17 ของลีกครับจะเห็นเลยว่าไม่ดีเลยครับแอสตันวิลล่าไม่แปลกใจที่ว่าทำไมบอร์ดบริหารถึงเลือกปลดดีนสมิธออกเพราะว่ามันแย่ทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับจริงๆซึ่งเป็นงานที่เจอราร์ดต้องมาแก้ส่วนโปรแกรมของเจอราร์ดนะครับที่จะคุมวิลล่าหลังจากนี้ก็มีทั้งหนักแล้วก็เบาผสมกันไปนะครับเดี๋ยวจะมีเจอไบรตันเกมเหย้าเจอคริสตัลพาเลสเกมเยือนเจอแมนซิตี้เกมเหย้าเลสเตอร์เกมเหย้าแล้วก็ไปเยือนทีมเก่าอย่างลิเวอร์พูลแล้วก็มีไปเยือนนอริชซิตี้ซึ่งเป็นการหนีตกชั้นแข่งกันเองด้วยครับผม
อืม
ครับ
โอ้โห
อืม
ปัญหาเพียบเลยนะ
เพียบอยู่นะ
อืม
<laughs>
เลยต้องรีบเอาคนเข้ามาแก้ใช่ครับแต่ก็อย่างไรก็ตามนะครับต้องยอมรับว่าขุมกำลังของวิลล่าชุดนี้ดูดีนะตัวดีๆหลายคนนะ
ที่ต้องแก้ ใช่
อืม
ครับแล้วก็มีโอกาสที่เจอราร์ดจะเข้ามาปลุกได้จริงๆนะครับคือแม้ว่าผลงานของวิลล่าจะดูไม่ค่อยดีตอนนี้แบบที่ปีเตอร์โบ๊ทกล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับรั้งอันดับ16ของลีก
อืม
ห่างโซนตกชั้นแค่2แต้มแต่นักเตะของพวกเขาเนี่ยถือว่ามีขุมทรัพย์ที่น่าสนใจพอสมควรหลายคนนะครับอย่างเช่นผู้รักษาประตูครับก็เอมิมาร์ติเนสที่ฟอร์มก็เทพอยู่แล้วตั้งแต่ฤดูกาลก่อนนะครับดีกรีแชมป์
อืม
FA กับอาร์เซนอลพอย้ายมาอยู่กับวิลล่าก็ถือว่าเป็นตัวหลักต่อเนื่องเลยในโกปาอเมริกานะครับบอลถ้วยของทีมชาติก็ได้แชมป์กับอาร์เจนตินาด้วยนี่ก็คือ
อืม
ฟอร์มระดับ เทพเหมือนกันนะครับแนวรับอย่างที่บอกว่ามีแมตตี้แคชกับแมตต์ทาร์เก็ตที่เป็นแบ็กสองฝั่งแล้วเปิดบอลได้แม่นนะครับรวมไปถึงเซนเตอร์ต่างๆไทรอนมิงส์เอสรีคอนซาอักเซลโตนเซเบ้นะครับที่ยืมมาจากแมนยูบทบาทเซนเตอร์ฮาล์ฟก็ถือว่าดูเป็นกลุ่มกำลังที่มีชื่อชั้นทั้ง3คน ด้านกลางครับมีให้เลือกเพียบเลยไม่ว่าจะเป็นดักลาสลุยส์ตัวตัดเกมนะครับมีจอห์นแม็กกินมิดฟิลด์ไดนาโมหรือตัวทำเกมที่เพิ่งจะดึงเข้ามานะครับเอมีบูเอนเดียเลออนไบลี่อันวาเอลกาซี่แล้วก็แบ็กตรองตาโอเร่นะครับพีคสุดกองหน้าเนี่ยเด็ดๆทั้งนั้น
อืม อืม
แดนนี่อิงส์โอลี่วัตกินส์นะครับอยู่ในทีมซึ่งถ้าเกิดสตีวี่จีของเราเนี่ยปลุกฟอร์มของพวกเขาเหล่านี้กลับมาได้ไวก็มีโอกาสที่จะพาทีมขยับขึ้นมาหลายอันดับในตารางคะแนนเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าอย่างเลออนไบลี่อาจจะมีอาการบาดเจ็บรบกวนนิดหน่อยแต่ช่วงที่เขายังไม่เจ็บอ่ะเขายังถือว่าผลงานดีมากๆตั้งแต่ย้ายมา
ครับ อืม ใช้คำว่า ฟอร์มอาจจะไม่ดีแต่ถ้าดูจากชื่อชั้นนักเตะอ่ะค่อนข้างดีเลยคือดูจากชื่อชั้นเนี่ยผมว่า
อืม
top 10 มีความเป็นไปได้สำคัญคือก็ต้องกระตุ้นต้องเรียกฟอร์มนักเตะเหล่านี้กลับมาให้ได้ครับแล้วก็ต้องรีบหาแผนการเล่นที่ลงตัวจะ 4-3-3 เหมือน Rangers ไหมหรือจะลองเปลี่ยนแผนไหมล่ะเพราะว่ากับวิลล่าเนี่ยคุณมีกองหน้าคู่ที่เก่งนะทั้งโอลี่วัตกินทั้งแดนนี่อิงส์บางทีแผนหน้าคู่ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกัน
อืม ครับ
อืมคืออาจจะเป็นการขยับในเรื่องของเส้นทางการคุมทีมที่ถูกต้องก็ได้นะเพราะว่าอย่างที่เราคุยกันมาตลอดวิลล่า
อืม
เขามีเงินนะเจ้าของสโมสรเนี่ยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะผมว่าบางทีในช่วงที่ผ่านมาเขายังไม่ค่อยลงทุนกับการเสริมขุมกำลังอาจจะเป็นเพราะเขายังไม่เห็นความชัดเจนนะเกี่ยวกับเรื่องผลงาน
อืม
ก็ได้โค้ชถ้าเกิดคุณซื้อความเชื่อมั่นจากเจ้าของสโมสรได้เมื่อนั้นน่ะผมว่าเจอราร์ดอาจจะได้เงินลงทุนเม็ดเงินก้อนโตก็ได้
เจ้าของวิลล่าเป็นชาวอียิปต์นะครับทรัพย์สินประมาณเกือบๆ 9,000 ล้านเหรียญสหรัฐไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดา
โหดมากโหดมาก
สถิติอยู่ ครับ
อืม
ใช่นะครับอ่ะโอเคก็ติดตามดูนะครับก็ อย่างที่ผมพูดไปในฮาล์ฟไทม์บางทีแฟนลิเวอร์พูลบางคนอาจจะต้องส่งแรงใจแรงเชียร์มาให้กับ
<chuckles>
สตีเฟนเจอราร์ดหน่อยเพราะว่าหลายคนเนี่ยนะวาดฝันเอาไว้ว่าในอนาคตถ้าเกิดว่าเจอราร์ดยังเดินในเส้นทางที่ถูกต้องของตัวเองเติบโตขึ้นไปทีละ step ทีละ step โดยไม่ต้องรีบร้อนนะครับวันใดวันหนึ่งเมื่อเจอร์เก้นคล็อปอำลาทีมลิเวอร์พูลไปนะครับคนนี้แหละ จะคือคนที่เข้ามาสืบทอดครับตำแหน่งแล้วก็บทบาทหน้าที่ในการคุมทีมลิเวอร์พูลต่อจากเจอร์เก้นคล็อปก็วิลล่าถือว่าเป็นบทพิสูจน์ชั้นยอดนะของเจอราร์ดก้าวแรกในพรีเมียร์ลีกนะครับก็เดี๋ยวติดตามดูนะอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยถึงจะได้เห็นพัฒนาการหรือว่าสามารถวิเคราะห์จุดดีจุดเด่นได้มากกว่านี้นะครับ
อืม ครับ
ครับ
นี่คือทั้งหมดครับของเจาะประเด็นนะก็ก่อนจากกันครับขอบคุณผู้สนับสนุนของเราอีกรอบหนึ่งครับน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างคอบอลคอช้างคอเดียวกันแล้วก็ธนาคารกสิกรไทยครับบริการโอนเงินต่างประเทศนะครับผ่านแอป
ครับ
K Plus ก็สะดวกไม่ต้องไปสาขาค่าธรรมเนียมถูกด้วยนะครับเปิดให้โอน13สกุลเงินหลักดอลลาร์สหรัฐปอนด์ยูโรเงินเยนเงินวอนดอลลาร์สิงคโปร์ออสเตรเลียฮ่องกงและอื่นๆ
ครับ
ก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่ www.kasikornbank.com หรือว่าใน LINE Official Account KBank Live ก็ได้ครับ
ครับแล้วก็โปสเตอร์จาก Siamsport นะครับสำหรับนี่ประวัติการหงส์บุกถล่มผีนะครับก็ใครอยากจะสะสมโปสเตอร์สวยๆแบบนี้นะครับภาพสดใสเลยก็สามารถหาซื้อกันได้ไม่ว่าจะเป็นที่
อืม
C1 ที่ 7-Eleven หรือว่าร้านนายอินนะครับราคา 25 บาทแต่ถ้าเกิดสั่งซื้อออนไลน์ราคาจะถูกลงครับ 20 บาทเท่านั้นสั่งทาง Aladdin ออนไลน์นะครับ LINE @Siamsport Shop ก็จะมีค่าส่งชุดละ10 บาทรวมเป็น30 บาทนะครับจัดไปได้เลยครับผม
ครับ
โอเคเรียบร้อยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะให้กับ Siamsport แล้วก็คลิปตัวนี้ด้วยนะครับส่วนเจาะประเด็นก็เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้เรา3คนแล้วก็ทีมงานลาไปก่อนเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามเจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ